อ่ะสบายดีทุกคน ในคลิปนี้เราก็จะมาแกะของสั่งจากออนไลน์เนาะว่าเราสั่งอย่างนั้นเราไปเบิ่งกันเลยเนาะของก็ได้มาฮอดแล้วมันตรงตามที่เราสั่งบ่เนาะเบื้องต้นเราก็ได้แกะออกพอประมาณแล้วเนาะเป็นโคมไฟเนาะไฟโซล่าเซลล์เนาะนี่นี่กล่องเขาแจ้งมาเนาะมันไปเบิ่งข้างในกันเป็นจังไดนี่ก็เป็นสายสาดที่เขาแถมมา Output Input Output อยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์เนาะ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นี่ก็บ่มีหยังเนาะเบิดนี่เป็นหลอดไฟแบบนี้เนาะหลอดไฟโซล่ามีโซล่าเซลล์ก็มีสถานะไฟแจ้งเตือนเนาะเวลาสาดมองที่เฮาสาดเนาะมันเฮามาเปิดมันว่าติดบ่ติดเนาะอืมสว่างเลยเนาะนี่หมวดที่สองแสงไฟสีดอกลงมาหน่อยหนึ่งเนาะนี่หมวดที่สามหมวดที่สี่ไฟกระพริบเนาะหมวดที่ห้ากระพริบซ่าสุดท้ายเบิดเนาะมีห้าหมวดทั้งหมดก็มีห้าหมวดเนาะเรามาแกะเบิ่งทางในมันเนาะเป็นจังไดก็มีหลอด แอล อี ดี เนาะทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบสี่หลอด สอง สาม สี่ ห้า มีห้าโหมดเนาะ ปรับได้ห้าโหมด ในราคาหลักร้อยเนาะบ่แพง ร้อยสิบแปดบาทหรือ ร้อยแปดบาทเนาะรวมส่ง ก็ถือว่าสว่างดีเนาะ แบต ก็อยู่ในในเนาะ บ่น่าสิเกิน ก้อนหนึ่งเนาะ เอาไปใส่เป็นไฟฉุกเฉิน เวลาไฟดับไฟหยังตามบ้านนอกเขาเนาะ ก็สิซื้อไปใส่อยู่บ้าน ใส่สาด แสงแดดได้เนาะ หรือสาดไฟบ้านก็ได้ มีสองอย่าง ก็สรุปก็ตรงตามที่เราสั่งเนาะ ติดปกติดี แต่ความทน ความทนบ่ฮู้ว่าสิทนบ่ต้องไปใส่เบิ่งก่อนเนาะ โอเคเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอจบส่ำนี้